สวัสดีครับ ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงโครงการของศูนย์เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ นี้เราเริ่มโครงการที่จะทำหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องการโรงแรมนะฮะ ซึ่งมีหลักสูตรประมาณเอ่อสิบสอง สิบสาม วิชานะครับ นำโดย ผู้ที่จบปริญญาเอกแล้วก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตจริงจากงานการโรงแรมนะฮะ ในในฐานะระดับผู้บริหารนะครับ เอ่อก็เป็นเวลา ยี่สิบ สามสิบ ปีนะฮะดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ในเชี่ยวกรากนี้ก็สามารถที่จะถ่ายทอด ให้ความรู้กับพวกเราได้อย่างเป็นอย่างดีดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ผู้สนใจเนี่ยฮะก็ ทำการ แสดงความจำนงไว้ก่อนได้นะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมเนี่ยเราก็จะมีการ ประชุมแล้วก็ รับฟังนะครับซึ่ง ค่าเราเรียนเราก็คิดแบบย่อมเยานะครับ นะฮะก็ เป็นลักษณะที่ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตของพวกเรานะฮะหรือผู้ที่ต้องการประกอบอาชีพ งานการโรงแรมในระดับผู้บริหารนะครับ ตอนนี้เราเราทำในระดับผู้บริหารก่อนนะครับ และหรือเจ้าของกิจการดังนั้นเนี่ยก็หากผู้ที่สนใจก็สามารถ ที่จะแสดงความจำนงไว้ก่อนนะครับจะได้รวบรวมรายชื่อไว้นะครับ เมื่อถึงเวลาแล้วเราก็จะเชื้อเชิญนะครับ ซึ่ง ทีแรกเราก็จะมีการ ให้ความรู้ฟรีก่อนนะครับแล้วเป็นลักษณะของพรีวิวนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการสอนอย่างเต็มให้ความรู้อย่างเต็มที่ในฐานะแบบ Facilitator นะครับ แล้วก็ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้รับความรู้เรามีคู่มือพร้อมหมดนะครับดังนั้นก็ขอให้ผู้สนใจนั้นได้ติดตามแล้วก็ได้เอาความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงแล้วก็หรือจะไป ไปสมัครงานก็ต่างๆก็ได้ซึ่งเราจะออกใบประกาศนียบัตรนะครับ Certificate ให้กับผู้ที่จบนะครับ ในหลักสูตรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถ้าผู้สนใจก็สามารถติดตาม ได้นะครับ สำหรับการเรียนการเรียนเกี่ยวกับเรื่องบริการโรงแรมเรามีการฝึกงานในสถาน ที่โรงแรมจริงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโรงปฏิบัตินะฮะมีความลึกซึ้งในปฏิบัติหมายความว่าเราจะเน้นหลักสูตรที่ ไม่ใช่มีแค่ทฤษฎีอย่างเดียวแต่ยังต้องลงไปปฏิบัติแล้วก็เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ นะจากผู้ที่มีความรอบรู้ทางการโรงแรม นอกจากนี้เรายังขอเชิญผู้ที่สนใจที่จะเป็นวิทยากร อบรมการโรงแรมเนี่ยได้เข้าสมัครมาด้วยนะครับ นะฮะก็ ยินดีครับที่จะเข้าเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตลอดชีวิตกับเรานะครับ นะก็หากพร้อมก็ ถ้ามีความพร้อมในเรื่องประสบการณ์และก็ความรู้ต่างๆก็สามารถมาร่วมงานกับเราได้นะครับ ถ้าหากว่าผู้ผู้ชมนะฮะสนใจ ชอบหรือว่า ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ